ณหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆริมชายฝั่งอันเงียบสงบในยุคโชซอนที่ซึ่งผืนผ้าทอและเสียงคลื่นซัดซาเป็นดังลมหายใจของชาวบ้านชีวิตดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างสงบสุขภายใต้ท้องฟ้าสีครามอและผืนน้ำระยิบระยับทว่าความเงียบสงบนั้นกลับถูกทำลายลงด้วยข่าวลืออันน่าสะพรึงกลัวชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้านหายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงความหวาดผวาและคำร่ำลือถึงจิ้งจอกเก้าหาง ปีศาจสาวสวยที่ล่อลวงชายหนุ่มไปดูดกลืนพลังชีวิตในยามนี้เองอียอนหมอหนุ่มรูปงามผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือด้านการรักษาโรคและวิชาพิเศษที่ทำให้สตรีหลงไหลได้เดินทางออกมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อรักษาอาการป่วยของคหบดีผู้มั่งคั่งอียอนเป็นชายหนุ่มเจ้าสำราญผู้มีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และแววตาแพรวๆเขาไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและการรักษาโรคเท่านั้นแต่ยังหลงไหลในศาสตร์แห่งกามารมณ์ มองว่ามันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ต้องฝึกฝนและเรียนรู้อียอนพักอยู่ที่เรือนพักริมทะเลที่ซึ่งเขาได้ยินเรื่องราวการหายตัวไปของชายหนุ่ม และความเชื่อเรื่องจิ้งจอกเก้าหางจากปากอของชาวบ้านแทนที่จะหวาดกลัวอียอนกลับรู้สึกตื่นเต้นและใคร่รู้เขาเป็นชายหนุ่มที่ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับสตรีเพศ คืนหนึ่งขณะที่อียอนกำลังนั่งดื่มสุราอยู่ริมระเบียงเขาก็ได้ยินเสียงสะอื้นให้แผ่วเบามาจากป่าใกล้ๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นอียอนจึงเดินตามเสียงนั้นไปที่นั่นภายใต้แสงจันทร์สลัวรางเขาได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่งในชุดคลุมสีขาวผมยาวสยายใบหน้าเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาเจ้าเป็นใคร อียอนเอ่ยถามหญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะหันมามองเขาด้วยดวงตาแดงก่ำข้าคือแมฮวา นางตอบเสียงสั่นเครือ อียอนมองสำรวจหญิงสาวตรงหน้าแม้ใบหน้าของนางจะเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตาแต่ก็ไม่อาจปิดบังความงามอันน่าหลงใหลของนางได้รูปร่างอรชรอ่อนแอนภายใต้ชุดดักคลุมสีขาวบางเบาช่างเย้ายวนใจยิ่งนักเจ้ามาร้องไห้อยู่ที่นี่ทำไม อีไฮอนถามอีกครั้งข้าถูกสาปแมฮวาตอบข้าถูกสาปให้กลายเป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอียอนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากร่างของแมฮวา แต่มันไม่ใช่พลังของปีศาจมันเป็นพลังของความเศร้าความเจ็บปวดและความสิ้นหวังข้าไม่เชื่ออียอนกล่าวเจ้าไม่เหมือนปีศาจแมฮวาเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจท่านไม่กลัวข้าหรืออียอนยิ้มข้าจะกลัวเจ้าไปทำไม ในเมื่อเจ้าสวยงามถึงเพียงนี้คำพูดของอียอนทำให้แมฮวาหน้าแดงก่ำนางก้มหน้าลงเล็กน้อยพยายามซ่อนความเขินอาย ข้าจะช่วยเจ้าอียอนกล่าวข้าจะถอนคำสาปให้เจ้าเองแมฮวาส่ายหน้า มันเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าค่ะคำสาปนี้ร้ายแรงเกินกว่าที่ท่านจะถอนได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับข้าอียอนตอบอย่างมั่นใจข้าอียอนผู้นี้จะถอนคำสาปให้เจ้าเองอียอนยื่นมือไปจับมือของแมฮวาความเย็นเยียบจากร่างของนางทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาดแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวในทางกลับกัน เขากลับรู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นคืนนี้ข้าจะอยู่กับเจ้าอียอนกระซิบข้างหูของแมฮวาข้าจะใช้วิชาของข้าเพื่อขับไล่ปีศาจออกจากร่างของเจ้าแมฮวาหน้าแดงก่ำยิ่งกว่าเดิม นางไม่เคยพบเจอชายใดที่กล้าหาญและเจ้าเล่ห์เช่นนี้มาก่อนท่านแน่ใจหรือเจ้ากะอียอนยิ้มแน่นอนข้าแน่ใจยิ่งกว่าสิ่งใดว่าแล้วอียอนก็อุ้มแมฮวาขึ้นสู่อ้อมแขนพาไปยังเรือนพักริมทะเลของเขาที่นั่น ภายใต้แสงจันทร์และเสียงคลื่นสัสสาอียอนและแมฮวาได้ร่วมกันบรรเลงบทเพลงแห่งกามารมณ์อันเร่าร้อนอียอนปลดเปลื้องอาภรณ์ของแมฮวาออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นผิวขาวผุดผ่องดุจหิมะแรกแย้มร่างกายของนางงดงามไร้ที่ติอกอิ่มเอวข้อสะโพกผายทุกสัดส่วนล้วนเย้ายวนใจอียอนจูบไล้ไปตามเรือนร่างของแมฮวาอย่างแผ่วเบาเริ่มจากริมฝีปากอิ่มไล่ลงมายังลำคอระหงซอกซ้ายไปตามเนินอกอวบอิ่ม ก่อนจะเลื่อนลงไปยังหน้าท้องแบนราบและสะโพกกลมกลึงแมฮวารู้สึกเสียวซ่านไปทั่วร่างนางไม่เคยสัมผัสความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนร่างกายของนางตอบสนองต่อสัมผัสของอียอนอย่างรวดเร็วความเย็นเยียบที่เคยปกคลุมร่างค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยความร้อนรุ่มอีไฮอนค่อยๆสอดใส่ความเป็นชายเข้าไปในร่างของแมฮวาอย่างนุ่มนวลความกับแน่นและความอุ่นร้อนภายในร่างของนางทำให้เขารู้สึกแทบคลั่ง แมฮวาร้องครางออกมาเสียงแผ่วเบาความเจ็บปวดเล็กน้อยที่แล่นริ้วเข้ามาในตอนแรกค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความสุขสมอียอนเริ่มขยับกายอย่างช้าๆเนิบนาบแต่ทว่าหนักแน่นและลึกซึ้งทุกจังหวะที่เขาสอดใส่เข้าไปในร่างของแมฮวาล้วนเต็มไปด้วยความรักใคร่และความปรารถนา ท่านหมอแมฮวาร้องเรียกชื่อของอียอนเสียงกระเสาร่างกายของนางบิดเร้าไปมาตามจังหวะรักของเขา อียอนไม่ตอบเขาเพียงแต่ก้มลงจูบแมฮวาอีกครั้งจูบที่ดูดดื่ม และเร่าร้อนยิ่งกว่าเดิมทั้งสองร่างแนบชิดสนิทกันจนแทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเสียงครางหวานเสียงหอบหายใจและเสียงเนื้อกระทบเนื้อดังประสานกันเป็นจังหวะราวกับบทเพลงแห่งราคะที่ไม่มีวันสิ้นสุดเมื่อถึงจุดสุดยอดแมฮวากรีดร้องออกมาสุดเสียงร่างกายของนางกระตุกเกร็งอย่างรุนแรงความสุขสม ที่ได้รับทำให้โลกทั้งใบหมุนคว้าง อียอนเองก็ปลดปล่อยออกมาเช่นกันความอบอุ่นที่ฉีดพุ่งเข้าไปในร่างของแมฮวาทำให้เขารู้สึกราวกับได้ขึ้นสวรรค์ทั้งสองนอนกอดกายกันอายุบนเตียงหอบหายใจด้วยความเหนื่อยอ่อนแต่ก็เปลี่ยนไปด้วยความสุขท่านทำได้อย่างไรแมฮวาถามเสียงแผ่วเบาข้ารู้สึกเจ้ารู้สึกดีขึ้นใช่ไหมอียอนถามแมฮวาพยักหน้าเจ้ากับข้ารู้สึกเหมือนคำสาปได้คลายลง อียอนยิ้มนั่นเป็นเพราะวิชาของข้าเขากระซิบแต่มันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ คืนนี้เรายังมีเวลาอีกมากว่าแล้วอียอนก็พลิกตัวขึ้นคร่อมร่างของแมฮวาอีกครั้งเริ่มต้นบทเพลงรักบทใหม่ ที่เร่าร้อนยิ่งกว่าเดิมรุ่งเช้าอียอนตื่นขึ้นมาพบว่าแมฮวายังคงนอนหลับอยู่ในอ้อมแขนของเขาร่างกายของนางเปลือยเปล่าผิวขาวผุดผ่องราวกับหยกเนื้อดีอียอนอดไม่ได้ที่จะก้มลงจูบไปตามเรือนร่างของนางอีกครั้ง แมฮวาค่อยๆลืมตาขึ้นนางมองอียอนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากความหวาดกลัวและความเศร้าหมองกลายเป็นความรักใคร่และความขอบคุณ ท่านช่วยข้าจริงๆหรือแมฮวาถามอียอนยิ้มข้าบอกแล้วว่าข้าจะช่วยเจ้าแต่ข้ายังรู้สึกถึงพลังของปีศาจอยู่ในตัวแมฮวากล่าว นั่นเป็นเพราะคำสาปยังไม่หายไปหมดอียอนตอบเราต้องทำมากกว่านี้ ท่านหมายความว่าแมฮวาหน้าแดงกับอียอนหัวเราะเบาๆใช่แล้วคืนนี้เราจะทำมันอีกครั้งแมฮวาไม่ได้ตอบอะไรนางเพียงแต่ซบหน้าลงกับอกของอียอนอย่างเขินอายตลอดทั้งวันอียอนได้ออกไปพบกับชาวบ้านและสอบถามเรื่องราวการหายตัวไปของชายหนุ่มเขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าชายหนุ่มทุกคนที่หายตัวไปล้วนเคยมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวนางหนึ่งที่ชื่อว่าแมฮวา อียอนรู้สึกประหลาดใจเขาไม่คิดว่าแมฮวาที่เขาได้ร่วมรักด้วยเมื่อคืน จะเป็นคนเดียวกับหญิงสาวที่ชาวบ้านกล่าวถึงเย็นวันนั้นอียอนได้พบกับบีซุนอีซุนยีหญิงชราผู้มีญาณวิเศษ และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านท่านหมอ ท่านมาหาข้ามีเรื่องอันใดหรือบีเอซุนอีถามข้าอยากรู้เรื่องของแมฮวาอียอนตอบหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นจิ้งจอกเก้าหาง บีเอซุนอีถอนหายใจนางไม่ใช่ปีศาจร้ายหรอก นางเป็นเพียงเหยื่ออียอนเลิกคิ้วใช่แล้วนางถูกคหบดีโชจินโฮชอยจินโฮจับตัวไปและใช้มนต์ดำสาปให้นางกลายเป็นปีศาจเพื่อสนองตัณหาของมันบีเอซุนอีอธิบาย คหบดีโชจินโฮอีฮอนทวนคำข้ารู้จักเขาเขาเป็นคนไข้ของข้าจงระวังตัวไว้ให้ดีท่านหมอบีเอซุนอีเตือนมันเป็นคนชั่วร้ายยิ่งกว่าปีศาจ แล้วข้าจะช่วยแมฮวาได้อย่างไรอียอนถามท่านต้องทำลายมนต์ดำของมันบีเอซุนอีตอบแต่การจะทำเช่นนั้นได้ท่านต้องมีพลังที่แข็งแกร่งพอข้ามีพลังนั้นอียอนกล่าวอย่างมั่นใจ พลังแห่งความรักและตัณหาบีเอซุนอีหัวเราะเบาๆพลังของท่านช่างแปลกประหลาดยิ่งนัก แต่ข้าเชื่อว่าท่านจะทำได้คืนนั้นอียอนกลับไปหาแมฮวาอีกครั้งเขาเล่าเรื่องที่เขาได้รู้จักบีเอซุนอีให้นางฟัง ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่ปีศาจร้ายอียอนกล่าวข้าจะช่วยเจ้าให้พ้นจากคำสาปนี้แมฮวาน้ำตาไหลอาบแก้มขอบคุณท่านขอบคุณท่านจริงๆอียอนโอบกอดแมฮวาไว้แน่บอกคืนนี้เราจะร่วมมือกันว่าแล้วทั้งสองก็เริ่มต้นบทเพลงรักบทใหม่ที่เร่าร้อนยิ่งกว่าครั้งไหนๆแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงแค่การร่วมรักเพื่อความสุขสมเท่านั้นแต่มันคือการต่อสู้กับอำนาจมืด ทุกครั้งที่อียอนสอดใส่ความเป็นชายเข้าไปในร่างของแมฮวาเขาก็จะร่ายมนต์ขับไล่ปีศาจไปด้วยพลังแห่งความรักและตัณหาของเขากำลังทำลายมนต์ดำของโชจินโฮทีละน้อยแมฮวารู้สึกได้ถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงไปในร่างของนางความเจ็บปวดและความทรมานค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่อถึงจุดสุดยอดทั้งสองกรีดร้องออกมาพร้อมกันพลังแห่งความรักและตัณหาของทั้งสองรวมเป็นหนึ่งเดียว ทำลายมนต์ดำของโชจินโฮจนหมดสิ้นร่างของแมฮวากลับคืนสู่สภาพเดิมนางไม่ใช่ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอีกต่อไปแต่เป็นเพียงหญิงสาวที่งามและบริสุทธิ์รุ่งสางทั้งสองตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของกันและกันแมฮวามองอีไฮอนด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความซาบซึ้งท่านช่วยข้าแล้วแมฮวากล่าวอีย่อนยิ้มข้าบอกแล้วว่าข้าจะช่วยเจ้า แต่โชจินโฮแมฮวาเอ่ยขึ้นด้วยความกังวล ไม่ต้องห่วงข้าจะจัดการมันเองอียอนตอบว่าแล้วอียอนก็ออกจากเรือนพักมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ของโชจินโฮเมื่อไปถึงอียอนก็พบว่าโชจินโฮกำลังนั่งดื่มชาอยู่ในสวนอย่างสบายอารมณ์ ท่านหมอมาหาข้าถึงที่นี่มีเรื่องอันใดหรือโชจินโฮ ข้ารู้เรื่องที่เจ้าทำกับแมฮวาแล้วอียอนกล่าวเสียงเย็น โชจินโฮชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะออกมาเสียงดังเจ้าพูดเรื่องอะไรข้าไม่เข้าใจอย่ามาเสแสร้งอีฮยอนตวาดข้ารู้ว่าเจ้าจับตัวนางไปและใช้มนต์ดำสาปให้นางกลายเป็นปีศาจโชจินโฮสีหน้าเปลี่ยนไปเจ้ารู้ได้อย่างไรมันไม่สำคัญหรอกว่าข้ารู้ได้อย่างไรอียอนกล่าวสิ่งที่สำคัญคือเจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำฮ่าฮ่าโชจินโฮหัวเราะเจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้ข้าจะเปิดโปงความชั่วร้ายของเจ้าให้ชาวบ้านได้รับรู้อียอนตอบเจ้าไม่มีหลักฐานโชจินโฮกล่าวอย่างเย้ยหยันข้ามีอียอนตอบพร้อมกับชี้ไปยังป่าใกล้ๆแมฮาวาอยู่ที่นั่น นางจะเป็นพยานให้ข้าโชจินโฮเบิกตากว้างด้วยความตกใจเป็นไปไม่ได้ นางต้องตายไปแล้วนางยังไม่ตาย อียอนกล่าวและนางจะกลับมาเอาคืนเจ้า ทันใดนั้นเองร่างของแมฮาวาก็ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูคฤหาสน์ นางเดินเข้ามาหาโชจินโฮอย่างช้าๆด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเจ้าปีศาจร้ายโชจินโฮร้องลั่นพยายามจะวิ่งหนีแต่แมฮาวาเร็วกว่านางพุ่งเข้าใส่โชจินโฮและกัดเข้าที่ลำคอของเขาอย่างแรงอากบโชจินโฮร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแมฮาวาไม่ปล่อยนางกัดและขย้ำร่างของโชจินโฮจนเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณ อียอนยืนมองภาพนั้นด้วยความสะใจเขาไม่ได้รู้สึกสงสารโชจินโฮแม้แต่น้อยเมื่อแมฮาวาจัดการโชจินโฮจนสิ้นใจแล้ว นางก็หันมามองอียอนด้วยสายตาที่อ่อนโยนขอบคุณท่านขอบคุณที่ช่วยข้าแมฮาวากล่าวอียอนเดินเข้าไปหาแมฮาวาและโอบกอดนางไว้แนบอกข้าต่างหากที่ต้องขอบคุณเจ้าจากนั้นอียอนและแมฮาวาก็กลับไปที่หมู่บ้านพวกเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างโกรธแค้นโชจินโฮที่หลอกลวงและทำร้ายพวกเขามาโดยตลอดอียอนและแมฮาวาตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันที่หมู่บ้านแห่งนั้นพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขช่วยเหลือชาวบ้านและสร้างครอบครัวที่อบอดไม่นานหลังจากนั้นอียอนได้ช่วยเหลือดันบีแดนไบน้องสาวของแมฮาวาที่ก็ตกเป็นเหยื่อของโชจินโฮเช่นกันดันบีเป็นหญิงสาวที่งดงามและบริสุทธิ์ อียอนตกหลุมรักดันบีและในที่สุดทั้งสองก็ได้แต่งงานกันอียอนแมฮาวาและดันบีใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในหมู่บ้านริมทะเลกลายเป็นตำนานที่เล่าขานถึงความกล้าหาญความรักและการเอาชนะความชั่วร้ายเรื่องราวของอียอนไม่ได้จบลงเพียงแค่การช่วยเหลือแมฮาวาและดันบีเท่านั้นเขายังคงใช้ความรู้ความสามารถทางการแพทย์และวิชาพิเศษของเขาในการช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียง ชื่อเสียงของเขาเลื่องลือไปไกลผู้คนต่างยกย่องเขาเป็นหมอเทวดาผู้ที่ไม่เพียงแต่รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้เท่านั้นแต่ยังสามารถขัดบอไล่ปีศาจร้ายและนำความสุขมาสู่ผู้คนได้อีกด้วยแต่ถึงแม้จะมีชื่อเสียงโด่งดังอียอนก็ยังคงเป็นคนเดิมเขาไม่เคยหยิ่งผยองหรือถือตัวเขายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเป็นกันเองกับชาวบ้านเขายังคงหลงใหลในสตรีเพศและศาสตร์แห่งกามารมณ์แต่เขาก็ไม่เคยนอกใจแมฮาวาและดันบี ภรรยาทั้งสองของเขาแมฮาวาและดันบีเองก็รักใคร่ปรองดองกันดีพวกนางดูแลอียอนและครอบครัวอย่างเต็มที่พวกนางช่วยอียอนในการปรุงยาและรักษาผู้ป่วยพวกนางเป็นทั้งภรรยาและเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาชีวิตของอียอนแมฮาวาและดันบีเต็มไปด้วยความสุขและความรักพวกเขามีลูกด้วยกันหลายคนลูกๆของพวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีและมีประโยชน์ต่อสังคม กาลเวลาผ่านไปอียอนแมฮวาและดันบีก็แก่ชราลงแต่ความรักของพวกเขาก็ยังคงมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงพวกเขาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขในหมู่บ้านริมทะเลที่พวกเขารักจนกระทั่งวันหนึ่งอียอนได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบในอ้อมกอดของภรรยาทั้งสองแมฮวาและดันบีเสียใจกับการจากไปของอียอนอย่างสุดซึ้งแต่พวกนางก็รู้ว่าอียอนได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความสุขแล้ว หลังจากอียอนเสียชีวิตแมฮวาและดันบีก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในหมู่บ้านริมทะเลพวกนางดูแลลูกหลานและสืบทอดเจตนารมณ์ของอียอนในการช่วยเหลือผู้คนเรื่องราวของอียอนแมฮวาและดันบีกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านริมทะเลแห่งนั้นผู้คนต่างจดจำอียอนในฐานะหมอเทวดาผู้ที่สามารถเอาชนะความชั่วร้ายและนำความสุขมาสู่ผู้คนได้ด้วยพลังแห่งความรักและตัณหา และนี่คือเรื่องราวของอียอนหมอหนุ่มผู้มากด้วยเสน่ห์และความสามารถผู้ที่ได้ใช้วิชาพิเศษของเขาในการช่วยเหลือผู้คนและสร้างตำนานแห่งความรักและการผจญภัย ที่ไม่มีวันลืมเลือนในค่ำคืนที่มืดมิด และเงียบสงัดเสียงคลื่นซัดสาดชายฝั่งยังคงดังแผ่วเบาอยู่เรื่อยๆหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆริมทะเลนั้นยังคงมีแสงไฟส่องสว่างจากบ้านเรือนไม่กี่หลังแม้ว่าเรื่องราวของหมออียอน แมฮวาและดันบีจะกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ความเชื่อเรื่องจิ้งจอกเก้าหางและอำนาจลึกลับก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของชาวบ้านคืนนั้นเองหญิงสาวแปลกหน้าผู้หนึ่งได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านนางมีนามว่าโซยอน โซ YEON เป็นหญิงสาวที่ดำราวกับภาพวาดผิวขาวผ่องดุจหิมะผมยาวสลวยสีดำขลับดวงตากลมโตเป็นประกาย นางสวมชุดฮันบกสีขาวสะอาดตา ท่าทางสง่างามราวกับคุณหนูจากตระกูลสูงศักดิ์โซยอนเดินเตร็ดเตร่อยู่ในหมู่บ้านนางมองดูบ้านเรือนและผู้คนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น นางหยุดยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่ดูทรุดโทรมและเงียบเหงาบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของหมออียอนและครอบครัวโซยอนสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเคาะประตูเบาๆไม่มีเสียงตอบรับนางจึงตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป ภายในบ้านมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาโซยอนเดินสำรวจไปรอบๆบ้านนางสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้านหลังนี้มันเป็นพลังที่อบอุ่นและอ่อนโยนแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเศร้าและความคิดถึงโซยอนเดินเข้าไปในห้องนอนห้องหนึ่ง นางเห็นเตียงไม้เก่าๆตั้งอยู่กลางห้องบนเตียงมีหมอนและผ้าห่มที่ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้งานมานานแล้วโซยอนเดินไปที่เตียง นางนั่งลงบนเตียงและลูบไล้ผ้าห่มเบาๆทันใดนั้นเองโซยอนก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างของนาง นางหันไปมองรอบๆห้องแต่ก็ไม่เห็นใคร ใครใครอยู่ที่นี่โซยอนถามเสียงสั่นไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงความเงียบสงัดโซยอนลุกขึ้นยืน นางกำลังจะเดินออกจากห้องแต่แล้วนางก็รู้สึกเหมือนมีใครมาจับมือของนางไว้โซยอนหันกลับไปมอง นางเห็นร่างของชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ร่างนั้นโปร่งแสงและเลือนรางแต่ก็ยังสามารถมองเห็นได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่รูปงาม ท่านเป็นใคร โซยอนถามอีกครั้ง ข้าคืออียอน ชายหนุ่มตอบ ข้าคือเจ้าของบ้านหลังนี้โซยอนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ท่านคือหมออียอน ใช่แล้วข้าคืออียอน ชายหนุ่มตอบ แล้วเจ้าเป็นใคร ข้าชื่อโซยอน โซยอนตอบ ข้าเป็นนักเดินทาง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ อียอนถาม ข้าได้ยินเรื่องราวของท่าน โซยอนตอบ ข้าอยากจะมาดูบ้านของท่านอียอนยิ้ม เจ้าสนใจเรื่องราวของข้าด้วยหรือ เจ้ากะ โซยอนตอบ ข้าได้ยินมาว่าท่านเป็นหมอที่เก่งกาจและเป็นผู้ชายที่มากด้วยเสน่ห์อียอนหัวเราะเบาๆ เจ้าเชื่อเรื่องเหล่านั้นด้วยหรือ ข้าไม่รู้ว่าข้าควรจะเชื่อหรือไม่ โซยอนตอบ แต่ข้าสัมผัสได้ถึงพลังของท่านที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้านหลังนี้ พลังของข้า อียอนเลิกคิ้ว เจ้ากะ โซยอนตอบ พลังแห่งความรักและตัณหาอียอนยิ้ม เจ้าช่างเป็นหญิงสาวที่แปลกประหลาดนัก ท่านก็เช่นกัน โซยอนตอบ ท่านเป็นผีที่แปลกประหลาดอียอนหัวเราะอีกครั้ง บางทีเราอาจจะไม่แปลกประหลาดสำหรับกันและกันว่าแล้วอียอนก็ยื่นมือไปจับมือของโซยอน ความเย็นเยียบจากร่างของเขาไม่ได้ทำให้โซยอนรู้สึกหวาดกลัวในทางกลับกันนางกลับรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยทั้งสองยืนมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่อียอนจะค่อยๆโน้มตัวลงมาจูบโซยอนจูบของเขาอ่อนโยนและดูดดื่มราวกับจะปลุกเร้าความปรารถนาที่ซ่อนเร้นอยู่ในส่วนลึกของจิตใจโซยอน